สำหรับในส่วนของพืชเศรษฐกิจนะครับในแต่ละพืชและก็ในตลอดสัปดาห์นี้ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องดำเนินการหรือบริหารจัดการนั้นจะมีอะไรอย่างไรจะมีอะไรเราก็จะนำเสนอกันทุกกลุ่มพืชทุกระยะการเจริญเติบโตเรามาเริ่มต้นจากในส่วนของทุเรียนกันก่อนนะครับ ประเด็นของทุเรียนนั้นสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นะครับก็คือกระแสข้อมูลที่ท่านอาจจะได้รับมาจากพี่น้องเกษตรกรจากทางพื้นที่ภาคใต้นะครับว่ากรณีของผู้ที่ไปทำธุรกิจผู้ซื้อผู้รวบรวมต่างๆก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดสถานการณ์ในด้านของราคาเปลี่ยนแปลง อย่างเราเนี่ยเราได้ฟังข่าวบริษัทหงจิ้วนะครับไทยจงอะไรเนี่ยเรื่องของกรณีลำไยมันก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราเนี่ยต้องระมัดระวังตัวแล้วมาถึงณขณะนี้ทางภาคใต้เองก็เริ่มที่จะปั่นป่วนจากกลไกการตลาด ราคาก็อาจจะปรับตัวลงอาจจะมีเรื่องของกระเด็นเรื่องทุเรียนอ่อน เพราะฉะนั้นในส่วนของสถานการณ์เช่นนี้มันก็จะย้อนเป็นวัฏจักรกลับมาทางภาคตะวันออกเรา ยังไงก็ตามครับสิ่งที่เราต้อง มั่นคงแล้วต้องรอบคอบก็คือเรื่องของ กรณีเรื่องของการเงินเรื่องของการตกลงราคาและก็ปัญหาที่เป็นปัญหาเรื้อรังเป็นปัญหาโลกแตกนะครับก็คือกลไกการควบคุมคุณภาพในการเก็บเกี่ยว เพราะว่าเชื่อมโยงกับกรณีของพี่น้องเกษตรกรที่ได้ตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าทุเรียนรุ่นนี้เป็นอย่างไรสถานการณ์มันจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรซึ่งผมก็ตอบไปแล้ว คือเราอย่าไปกังวลประเด็นเรื่องของการตลาด ในส่วนของราคาตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่เราต้องระวังมันมีปัญหาหนักมากกว่านี้ นั่นก็คือกรณีที่ผมได้นำเรียนไป แต่ทั้งนี้นั้น เราได้เคยให้ข้อมูลไว้แล้วนะครับกับมุมมองหรือแนวคิดว่า บางอย่างเนี่ย เรามิใช่ว่าพอเราปลูกทุเรียนแล้ววันเวลามันจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ย้อนข้อมูลไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ได้อธิบายไว้ว่าทุเรียนที่ออกดอกพร้อมกัน ออกดอกพร้อมกันก็ยังบานไม่พร้อมกัน ทุเรียนที่มีการบริหารจัดการดีเขาจะบานภายใน7วันหมดทั้งต้น แล้วก็ใช้ระยะเวลาแค่50วัน ส่วนทุเรียนที่บริหารจัดการไม่ดี อาจจะต้องบานไปถึง60วัน75วันคือตัวเลขที่เราเคยเก็บไว้ได้ เพราะฉะนั้นมิใช่เป็นคำตอบว่าออกดอกวันเดียวกันและจะเก็บเกี่ยวพร้อมกันนั่นคือประเด็นที่1เฉพาะรุ่นดอก ประเด็นที่2ครับก็คือประเด็นในเรื่องของผล ทุเรียนที่บานพร้อมกัน ก็มิใช่เป็นคำตอบว่าจะเก็บเกี่ยวพร้อมกัน ทุเรียนที่บานพร้อมกันอาจจะมีความต่างกันเกือบ1 เดือน ถ้าทุเรียนในสวนนั้นเป็นรุ่นเดียว แล้วก็บริหารจัดการดีก็จะเก็บเกี่ยวภายในเวลา108 วัน 113 วัน แต่ถ้าหากว่าเป็นทุเรียน2รุ่น เราก็อาจจะต้องเก็บเกี่ยวไปถึง120 วันถึง130 วัน ถ้าเป็นทุเรียน2รุ่นแล้วมีความดกก็อาจจะต้อง130 วันถึง140 วัน อันนั้นคือโดยประมาณเพราะฉะนั้นวันเวลาที่เป็นตัวเลขนั้นเป็นแค่ตัวเลขโดยประมาณ แต่สิ่งที่กำลังแสดงให้เห็นก็คือว่าความต่างของการเก็บเกี่ยวอย่างน้อยต้อง20 วันเมื่อเราเอามารวมกับระยะดอกอีก15 วันก็จะต่างกันถึง35 วัน นั่นหมายความว่า ดอกบานพร้อมกัน วันเดียวกันหรือการเก็บเกี่ยวก็จะไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอะไรอยู่กับการหลักการบริหารจัดการของพี่น้องเกษตรกร คือถ้าเราต้องการให้ดอกบานเร็ว เราก็จะมีการตัดแต่งให้เป็นรุ่นเดียวหรืออย่างน้อยก็เป็นแค่2รุ่นที่อยู่ในต้นเดียวกันแต่ในกิ่งเดียวกันก็จะต้องเป็นดอกรุ่นเดียวกันแล้วก็ปริมาณดอกเองนั้นก็จะแบ่งเป็น ปริมาณที่ชัดเจนก็คือสมมติว่ากิ่งนี้เราต้องการ3ผล เราจะไว้ปริมาณดอกเป็น3เท่าก็คือ9กลุ่มดอก แล้วก็ใน1กลุ่มดอกเองก็มีอยู่ประมาณ20ดอกโดยประมาณ 15-20 ได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่ไม่ใช่5ดอก7ดอกนะครับอันนั้น เป็นเรื่องของงานวิจัย ผมเรียนว่า ปริมาณผลต้องการเท่าไหร่ในกิ่งนั้นก็จะมีกลุ่มดอกเป็น3เท่า ซึ่งหลักการตัดแต่งตรงนี้จะทำให้ดอกนั้นมีความสม่ำเสมอดอกน้อยไปก็ดอกจะอวบทรงผลจะเสียหายเปลือกจะหนา แต่ถ้าดอกน้อยเกินมากเกินไปก็จะเป็นทรง เล็กทรงกลมทรงแป้นก้านเล็กลูกจะไม่มีการพัฒนา ส่วนต่อมาครับ ในลักษณะของการควบคุม การเร่งการเจริญเติบโตหรือการไว้ปริมาณของผลผลิต ถ้าเราต้องการที่จะเก็บเกี่ยวเร็วเราก็จะไว้ปริมาณผลอยู่ที่ประมาณ5ผล ต่อเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่ม1เมตรคำว่าเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มก็คือวัดจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านลำต้น ทะลุไปถึงชายทรงพุ่มอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าหากว่าเขายาวเท่าไหร่10 เมตร10 เมตรเราไว้ได้กี่ผล5ผลถึง6ผลเพราะฉะนั้นทุเรียนต้นนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการเก็บเกี่ยวเร็วเราก็จะไว้แค่50ผลถึง60ผลไม่เกินนะครับ50กับ60ก็จะมีความต่างกันถึง10วันอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันในกรณีที่เรามีมุมมองต่างกัน เราต้องการที่จะให้มันเก็บเกี่ยวช้า แทนที่เราจะเก็บวัดแล้วได้ชายทรงพุ่มจากด้านหนึ่งไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่งวัดได้10 เมตร เราต้องการเก็บเกี่ยวช้า เราก็จะไว้ได้ถึง8 9 และ 10 ผลนั่นหมายความว่าทุเรียนต้นนี้จะไว้ผลได้ตั้งแต่ 80 90 ถึง 100 ผล แล้วอายุของวันจะเก็บเกี่ยวก็จะต้องยืดออกไปเป็น138 วัน ถึง 140 วัน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแสดงให้เห็นถามว่าทั้งหมดเนี่ย ไปเอาข้อมูลมาจากไหนตำราอยู่ตรงไหนอยากจะไปค้นคว้าดูไม่มีครับ มันเป็นงานวิจัยที่ผมได้ทำงานศึกษาวิจัยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริษัท เจียไตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรบริษัทปุ๋ยดูโอโกบริษัทโรจน์กสิกิจและอีกหลายๆบริษัท เราจึงได้ทำสถิติตรงนี้ออกมาเพื่อเป็นการพิสูจน์ใช้เวลา ในการศึกษากว่า3 ปี ผมเรียนนะครับว่านี่คือตัวเลขที่เราได้ทำการศึกษาส่วนของเราแล้วก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ก็จึงอยากจะนำเสนอแล้วก็ให้ท่านลองเอาหลักการเหล่านี้ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าประเด็นที่ผมได้อธิบายมาเนี่ยท่านสนใจหรือท่านจะไปปรับใช้อย่างไร นี่คือสิ่งหนึ่งคือเรา ต้องมองอนาคตไกลแล้วนำมาสู่วันนี้การตัดแต่งดอก นับจึงเป็นเรื่องสำคัญ ผมอธิบายย้ำว่าถ้าเราต้องการเก็บเกี่ยวเร็ว เราก็จะควบคุมปริมาณดอกให้อยู่ในเกณฑ์ปักกีได้อธิบายไว้3เท่าแต่ถ้าในกรณีที่ปริมาณดอกของเรา เราต้องการเก็บเกี่ยวช้า เพราะว่าตอนนี้ ดอกของเราไม่พอ ถ้าดอกของเราไม่พอในต้นกับในสวนมันมีความต่างกัน ปริมาณดอกในต้นเนี่ยมันออกไม่พอ ต้นเหล่านี้เราก็จะต้องชักนำให้ออกดอกต่อไป ส่วนในปริมาณในสวนก็หมายความว่าบางต้นพอกับบางต้นไม่พอต้นที่พอเราก็เดินหน้าดูแลบริหารจัดการต่อไปต้นที่ไม่พอนั้นเนี่ย เราก็ทำการชักนำให้ออกดอก ทีนี้ประเด็นที่อยากจะอธิบายต่อก็คือความต่างระหว่างดอก คือถ้าดอกรุ่นพี่กับดอกรุ่นน้อง สมมุติว่านะครับวันนี้ดอกรุ่นพี่ของท่านอยู่ในระยะมะเขือพวง คือไม่ใช่มะเขือพวงอ่อนอาจจะเป็นมะเขือพวง แต่ก็ไม่ใช่มะเขือพวงแก่ ส่วนรุ่นน้องกำลังเป็นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนู ที่กำลังเคลื่อนตัวออกมา ถ้าอย่างนี้ เวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็จะกลายเป็นมีดเดียวโทษนะครับเป็นรุ่นเดียวกันแต่เป็นสองมีดคือต่างกัน มีดที่หนึ่งตัดไปแล้วเสร็จมีดที่สองก็จะอีกทิ้งเว้นวรรคไว้อีกสัก7วัน10วัน15วันแล้วมาตัดเป็นมีดที่สองก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน คือถ้าพี่เป็นรุ่นมะเขือพวงแล้วน้องเป็นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนู ถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่คือตัวเลขและสถิติที่เราทำงานรวบรวมมา เพราะว่าอยู่ที่การบริหารจัดการ แต่ว่าถ้าในกรณีที่รุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ขณะนี้อยู่ในระยะมะเขือพวงแก่หัวกำไล มะเขือพวงแก่แล้วก็หัวกำไล น้องยังเป็นไข่ปลาอยู่เลย อันนี้จะต่างกันเกือบ1 เดือน ทุเรียนเหล่านี้จะกลายเป็น2รุ่น แล้ว2รุ่นนี้ก็จะเก็บเกี่ยวห่างกันเป็นเดือนเพราะว่าเหตุผลคือรุ่นพี่ติดผลแล้ว รุ่นน้องยังเป็นหางแย้อยู่ เพราะฉะนั้นรุ่นพี่ซึ่งอยู่ปริมาณส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ใบอยู่โรงครัวเขาก็จะมีพัฒนาการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าดีกว่าคือทุกอย่างเนี่ยจะไปอยู่ในรุ่นพี่หมดรุ่นน้องอาจจะดูชะงักการเจริญเติบโตอาจจะแคะแกนบ้างอาจจะนู่นอาจจะนี่บ้าง แต่นะครับเมื่อหลังจากที่เราเก็บรุ่นพี่ในเดือนเมษายนแล้ว รุ่นน้องจะมีระยะเวลาโตมาอีก20 วัน แล้วก็เข้าสู่ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวซึ่งจะต่างกันเกือบ1 เดือน ดังนั้นรุ่นน้องจะโตเต็มที่ก็ต่อเมื่อตัดรุ่นพี่ไปแล้ว ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะฤดูกาลนี้ แล้วก็ถือว่ารุ่นน้องเองก็ไม่ได้เสียหายในด้านของการตลาด ดังนั้น เราก็เข้าสู่ขบวนการส่งเสริมการออกดอกซึ่งในกระบวนการส่งเสริมการออกดอกณขณะนี้สำหรับทุเรียนเนี่ยที่ปริมาณดอกไม่พอเนี่ย มันก็มีอยู่2วิธี วิธีที่1ก็คือการทำให้ดอกตามต่อติดออกมาโดยใช้ปัจจัยส่งเสริมการออกดอกจะเป็นสาหร่ายเกอร์มานาโนสาหร่ายไฮโซ30สาหร่ายทีเคบูสเตอร์สาหร่ายสปีดบูมหรือสาหร่ายต่างๆมีพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนซานลอยอามานีนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ ตัวแคลเซียมโบรอนอะโทนิก หรือจะเป็นในกลุ่มอื่นๆถ้ามันหนาวก็จะต้องมีสังกะสีมีเนเธอร์ไรท์มีในส่วนของโฟแม็กซ์สังกะสีต่างๆคือเราก็พยายามที่จะเร่งหรือกระตุ้นให้การเคลื่อนตัวของดอกนั้นติดตามมาอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นรุ่นเดียวกัน ส่วนของกรณีที่เราจะทำรุ่นหลังอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งเราเองนั้น เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเร่งอะไร ปล่อยให้เขาพัฒนาไปตามโครงสร้างตามสภาพอากาศ แต่ทั้งนี้การบริหารจัดการน้ำ จะต้องถูกต้อง ความหมายก็คือเมื่อรุ่นพี่ออกมาแล้วเราก็ดูแลรุ่นพี่ไป พอถึงเวลาช่วงรุ่นพี่ดอกบาน เราก็ต้องถอยน้ำพอถอยน้ำเราก็จะได้ดอกรุ่นน้องตามมา หลังจากที่เราดอกบานเสร็จเราก็ให้น้ำนี่ก็คือเป็นเรื่องของกลไกทางธรรมชาติกรณีนี้เป็นกรณีที่อยากจะให้ท่านได้เห็นภาพนะครับว่าถึงเราไม่ไปกระตุ้นเราไม่เร่งถ้าเราจะทำเป็น ทุเรียนแบบธรรมชาติรุ่นหลังเราก็ใช้วิธีเรื่องของการใช้น้ำเป็นกลไกบังคับ ประเด็นต่อมาครับเรื่องของสภาพอากาศในช่วง 2-3 วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงนั่นก็คือเรื่องของภาวะอุณหภูมิที่ร้อนจัด ถ้าหากว่าท่านย้อนข้อมูลไปหลักวิชาการที่ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้ให้ข้อมูลไว้ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญลองฟังนะครับนั่นก็คืออาการที่เปิดอาการใบไหม้เป็นซีกหนึ่งด้านตะวันอ้อมข้าวหรือด้านทิศตะวันตกที่เราเรียกว่าอาการแพ้แดด ในความหมายของหลักวิชาการเนี่ยก็คือว่า ในช่วงที่ อุณหภูมิอาจจะเย็นบ้างสลับแต่กลางวันนั้นมีสภาวะความร้อนจัด มีรังสีของอัลตราไวโอเลตมีแสงแดดที่รุนแรงแล้วก็มีความยาวนานมีความร้อนประกอบกับความชื้นสัมผัสในอากาศ ต่ำแล้วก็ในส่วนของระบบราก นะครับระบบรากขาดน้ำ ก็คือขาดความชื้น ปฏิกิริยาของความร้อนนั้นจะเข้าไปทำลายระบบ ในเรื่องของประสิทธิภาพหรือตัวที่ทำให้เกิดการกระบวนการสังเคราะห์แสง ความเข้มของแสงแดดของรังสีเหล่านี้จะไปทำลายพอทำลายเสร็จ พืชจะไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้เนื้อเยื่อส่วนนั้นซึ่งถือว่าขาดแคลนน้ำตั้งแต่ในดินจนกระทั่งมาถึงใบ เกิดอาการ ตายของเซลล์ สิ่งนี้เราเรียกว่าอาการ sunburn หรือแพ้แดด ทีนี้อาการ sunburn หรือแพ้แดดนั้นอยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับว่าเพราะ แสงแดดที่ร้อนจัดที่รุนแรงจัดมีความยาวนานจัดประกอบกับรากขาดน้ำ พื้นดินขาดน้ำรากไม่สามารถดูดซับได้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ก็คือเรื่องของความเข้าใจผิด ท่านไปบีบน้ำ คือกรณีของชาวสวนเราครับก็คือเรื่องของการให้น้ำอยู่ภายใน โคนต้นหรืออยู่ภายในทรงพุ่ม ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้รากซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุดจากกลางทรงพุ่มไปจนถึงชายทรงพุ่มออกไปอีก1 เมตรขาดแคลนน้ำ พอเขาขาดแคลนก็คือระบบถูกทำลายด้วยความร้อนความแห้งแล้งของรังสีคือแสงแดด มันก็เกิดอาการแล้วถามว่าทำไมมันเกิดด้านตะวันออกเข้าทิศตะวันตกก็มันเป็นช่วงที่อุณหภูมิสูงจัดแสงแดดยาวนานจัดแล้วก็เป็นซีกนั้นซึ่งมันเผาผลาญจนกระทั่งน้ำสูญเสียไป เพราะฉะนั้นคำตอบนี้อยากจะให้ท่านนำไปพิจารณานะครับว่าไอ้กรณีที่เราไปให้น้ำอยู่ภายในโคนต้นเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง มันเป็นการผิดหลักการทางวิทยาศาสตร์ เป็นแค่ความเชื่อความจำเท่านั้น ถามว่าแล้วกรณีที่เราไปบีบน้ำเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ ผลต้นไม้หรือไม้ผลของเราออกดอกถูกต้องครับ เราต้องบีบเพื่อให้เขาอดน้ำแต่เราไม่ใช่ไปบีบเฉพาะในส่วนของชายทรงพุ่ม อย่างกรณีตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนระบบเป็นการให้น้ำมาก ให้น้ำมาก พอถามว่าให้น้ำมากทุกท่านก็จะพูดต่อไปเลยว่ามันก็แตกใบอ่อนสิ ก็เราก็ให้น้ำมาก แต่ว่า เราให้มากในรัศมีแต่เราคุมปริมาณน้ำ อย่าให้เขาถึงขนาดขาดแคลน ก็คือให้มากแล้วเว้นห่าง คำว่ามากเนี่ยหมายถึงรัศมีนะครับไม่ได้เป็นปริมาณน้ำแล้วเราก็เว้นห่างก็ได้หรือให้มาก แล้วถี่หรือห่างเราก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ซึ่ง ถ้าอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ย กับไม้ผลที่ออกดอกที่ ปลายยอดจะมีความต่างกัน ไม้ผลที่ออกดอกที่ปลายยอดการให้น้ำ ก็จะต้องให้ถึงรัศมีชายทรงพุ่มด้านนอกไม้ผลที่ออกดอกอยู่ภายใน ก็อาจจะต้องบีบน้ำ ให้น้อยกว่าไม้ผลเหล่านั้นซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราไปติดตามกันในแต่ละพืชต่อไปแต่ย้ำว่าสำหรับทุเรียน การที่ท่านบีบน้ำอยู่ภายในโคนต้น ก็เป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการถ่ายใบและอาการใบไหม้หรือใบอาการที่มีอาการแพ้แดดที่เราเรียกว่าซันเบิร์น ส่วนต่อมาครับ กรณีของ การที่เราจะบริหารจัดการในช่วงนี้หลังจากได้ดอกแล้วกรณีของการสร้างใบถ้าเราสร้างไม่ได้ เราจะไปหยุดตอนไหนคำตอบก็คือหยุดตอนที่ดอกทุเรียนของเราเข้าสู่ระยะหัวกำไลนั่นเองครับและเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องคือวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดไม่ลืมนะครับเรามีนัดหมายกันในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาสภาวะการแตกใบอ่อนของมังคุดที่เกิดขึ้นณขณะนี้อย่างรุนแรง มังคุดของเราจะออกดอกได้ไหมถ้าจะให้ออกดอกได้จะต้องจัดการอย่างไร เราไปฟังคำตอบ ที่แปลงวิจัยของการพัฒนาระบบการผลิตมังคุดของบริษัทเจียไตของคุณต้อยติ่งที่ตำบลตะปอนอำเภอขลุงอาทิตย์ 24 ธันวาคมเวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับเรามีรายการพิเศษเรามีอาหารมีเครื่องดื่มและท่านที่ไปก็จะได้รับของชำร่วยจากบริษัทเจียไตจำกัด เรียนเชิญนะครับแล้วก็อยากจะฝากให้แจ้งกับเพื่อนชาวสวนข้างเคียงว่าไปฟัง คือถ้าหากว่าจะมาถามเราเราก็คงตอบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าตอบไปแล้วบางครั้งถ้าดีก็ดีไปถ้าไม่ดีก็หาว่าเราบอกไม่หมด แต่เรื่องของการที่เป็นมังคุดเนี่ยมันคุดอยู่ในใจอยู่ในต้นอยู่ในหลายอย่างให้เขาไปฟังเองก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วย เหลือบดูเวลาครับเราคงต้องพักกันสักครู่หนึ่งไปฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ4จันทบุรีแล้วมาติดตามสาระความรู้กันต่อในช่วงที่2สักครู่เดียวครับ